7ในมาแรงแล้วครับ6ไป จอบอยู่เหมือนมือ
ยอมใจ
แลนแม่
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เอ้ย บ๊ายบาย วิ่งเก่งจัง
มาวิ่งที่สวนครับ วันนี้แอนอรดีวิ่ง5 กิโลนะครับ
เอ้าแก๊ปมาส่งแล้ว
เอาเหรอ
จะกินส้มตำ
แต่เงียบคักอีหลีเด้ บ้านเฮา ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทั้ง ทุกสาย ทั้งสายปั่นสายดันนะครับ ลมใต้ปีก พลังเงียบ พลังตะโกน บ้านฮัก AB นะครับ บ้าน อรดีบ้านแอนแฟนคลับนะฮะบ้านแฟนบอยสิริชัยทุกๆบ้านเลย แล้วก็ บ้านของศิลปินทุกๆคนของใจเกินร้อย รวมพลังกัน ช่วงนี้สัก5 วัน 10 วันก็ช่วยกัน ฟังเยอะๆนะครับ ซอยกันดัน ยังบ่มีผู้มาอยู่นำเฮาเลย โอเค ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1นี่ซื้ออะไรนี่ ซื้ออีกหลังต่อกันเลย ดีใจกับบอสกับซอขอบพระคุณครับ ช่วยดันหน่อยนะครับ
ยกล้าน ยังมีผ้าเช็ดตัว
ฮะ
ซักเบิด
เหรอ
ใช่ว่ามัน
ไปวิ่งมาครับเมื่อกี้ น้ำหนักตอนนี้70อรจวง
อันวิวอ่ะสัน
ปันวิวว่าสันเด
โอ้ยร้านแตกแต่ 4 โมง
ขอบพระคุณ
<laughs> หลังแต่4 โมงหมดแล้ว เอาไฟเงินเฮามันเป็นสีนี่บ่
มันเปิดอันเปิดสองเที่ยครับ มันก็จะเปลี่ยน
อ๋อบ่
อยู่บ้าน บ่ มันเหลือง
แสดงว่ามันเป็นสีนี้ หลายคนแบบบอยเห็นพี่ๆแม่ๆบางคนบอกว่าแบบซื้อโทรศัพท์มาเพิ่มเพื่อที่จะเปิด account ใหม่เปิดฟังเพลงจันทานจันทรา
อ๋อจริงเหรอ
จริง คือเพิ่นอยากเห็นความสำเร็จไง ตัวเองเก็บบ้านเหรอ
ยังไม่ได้เก็บเลย
เอาแล้วใครเก็บ
เขายังไม่ได้เก็บอะไรเลยเขาเดินไปก่อน
จวงเก็บดิ เขาสิไปออกกำลังกายพี่น้อง กะย่างนำก้นเฮาไปแหม ว่ามันสิไปแล่นเป็นหมู่เฮาบ่แม่นไปเฝ้าซื่อๆ
จะร้องเบาให้พี่น้องเพื่อนเข้าใจว่านั่นแม่
เอา
เพื่อนบอกว่าตามไปตามไปนะเพื่อนว่า
อีหลี2 ชั่ว
เขาก็ย่านเครียดเนาะ
นั่น ขาตั้งโทรศัพท์เฮาอยู่ไสเหมือนสอ
เอานี่เด้สีชมพูนี่เด้
ไหน ไหนครับ
สีชมพูเห็นไหม
ตัวเองทำอะไรจะไข่เจียวเหรอ
อ่ะ เห็นไหมสีชมพูอ่ะ
สีเจียวไข่หรอหรือจะตุ๋น
เจียว
ร้อนไหม พอเปิดแอร์ไหม
ไม่ค่ะ อ๋อเปิดรถค่ะพ่อ
เปิดไหม บ้านก็ ยังไม่ทันได้บิวครับผมรอคิวอยู่ แต่ว่า confirm สร้างไปแล้วมัดจำไปแล้ว แต่เขายังไม่มาทำให้นะครับ มีรายการ ตีท้ายครัวเห็นบ่จองเฮ็ดรายการอยู่นี่แต่ก็ยังบ่ทันได้ให้คิวเพิ่นเพอบ้านยังบ่ทันได้บิว เขามาขอถ่ายบ้านที่กรุงเทพที่รังสิต จวงเห็นบ่ขาตั้งโทรศัพท์ไหม
เอ้าสีชมพูนี่แหมตัวเอง นี่แหม
อ๋อ ตา
เราอยากให้ข่อยยิบให้นี่ล่ะว่ามันหยังดอก
อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะ
ก็หยิบให้นะครับ
นั่นเห็นบ่
ก็หยิบให้หน่อย
เขายังไม่ได้ทำอะไรตากผ้ายังไม่เสร็จเลยนั่งค้าถามอยู่ แล้วคนก็แบบว่า ตามไปนะตามไปนะแบบ บอก ตัวเองเขาไม่มีผงชูรสแล้วนะ ไม่ใส่หรอก
ก็ ขาดความอบอุ่นเนาะ
เหงาบอก
เหงา นี่ดิแม่เอาคานออยู่นี่หนีใส่ น้ำตาลมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนี่
นี่เขาใส่แค่น้ำปลานั่นแหละ เขาใส่อยู่แล้วค่ะแต่เขากลัวเค็มมันมีอันนี้อยู่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะนี่อะไร ยำอยู่ เราต้องกินข้าว ก่อนที่เราจะไปงาน
แต่ไม่กินรอบดึก
ใช่ ถูกต้ม
อันนี้ขออนุญาตได้ไหมนี่สอบ
ได้
เราก็บอกไม่เถื่อเป็นแนวอื่น
มันบ่เป็นตะเก็บไว้อีหลีค่ะ
เก็บขยะก่อน
หนูอยากจะบอกว่าน้ำหนักหนูขึ้นมา3 กิโล 4 กิโลเลยนะทุกคน เพราะของฝากจากทุกคนนั่นแหละ มันบ่กินกับมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ช่วงนี้ต้องซอยรักษาหุ่นในเด้อ มันบ่ไหวแล้ว มันบ่ไหวแล้ว น้ำหนักขึ้นมาตั้ง3 โล พี่บอยก็เหมือนกัน
อันนี้มันจะเสียไหมแม่ลองเวฟไหม
ขึ้นเหมือนกัน ไม่รู้ค่ะ
เสียดายไหม
ได้แล้ว
อันนี้ก็ของฝากนะครับแต่ละวันแบบ พี่ๆแม่ๆเพิ่นเอาของฝากมา เมื่อวานนี้ไประยองพี่ๆที่กรุงเทพก็ตามไปนะครับตามไปก็ไม่ได้ไปแต่ตัวไปพร้อมอาหารนะครับก็มีแต่แนวดีๆเลย
วันนี้เพิ่นสิไปอีกอยู่จ้า
เมื่อวานก็ได้กิน เมื่อวานเราไม่ได้แวะกลับมาบ้านเนาะรับรางวัลเสร็จก็พุ่งไปที่ระยองเลยนะครับก็ได้ไปกินข้าวไปถึงที่พักก็ กับข้าวที่ทุกคน เอาไปฝากนะครับ ก็ได้กิน อีหลีนะ
อะไรคะ
เมื่อวานจงบอกว่าได้16,000อยู่ มือไปจังหวัดเลยพี่น้องได้ติด800แนวแบบเป็นงานส่วนตัวเนาะห้าในมาแรงแล้ว <laughs>
เนี่ยมาแรงแล้วขอบคุณค่ะ
แต่เขา
ไม่มันขึ้นเร็วมากเลยนะ
ขึ้นเร็วยิ่งเมื่อคืนยิ่งดึกยิ่งเร็ว ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบตัวเองพูดว่าเราปล่อยค่ำเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
แอนพูดว่าแบบบริษัทปล่อยค่ำแบบกลัวแบบพอเวลาดึก
กลัว
คนเขาจะไม่ฟังเพลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าทั้งดึกทั้งหลายแบบคือเรานอนหลับประมาณตี 3ในเมื่อคืนแล้วตื่นขึ้นมาประมาณ8 โมงเช้านะฮะคือวิว 7-8 แสนหรอ
ใช่
นะครับจากก่อนเรานอนเนี่ยแค่ไม่กี่แสนแสนกว่าหรือ200,000เนี่ยแหละ
ก่อนนอนอ่ะคือเอางี้หนูจะเล่าให้ฟังพี่บอยบอกว่าตัวเองไปอาบน้ำ ตัวเองไปอาบน้ำแล้วเขาจะอาบนะสิท่านนัดกันว่าสิอาบน้ำนอนนะ เธอหนูก็ไปอาบน้ำออกมาแล้วนอนหลับ เรานอนหลับแล้ววันนี้หนูก็นอนมาหลับวันนี้ความหมายหนูก็เปิดเพลงอยู่นั่นแหละเปิดเพลงเปิดเพลงโอ้ยตื่นซะเนาะตื่นซะเนาะมาด่าซะเนาะ กะย่านเด้เพราะว่าเราสิแบบว่าอันนี้ เวลานอนหนูก็กลัวแกตื่นเนาะ มาดู ไข่ข้นไหม
แล้วทีนี้ก็เลยแบบ ตื่นขึ้นมานะฮะก็มีแรงบันดาลใจแล้วคือมันได้700,000 800,000วิวแล้วมันก็รู้สึกแบบ
ใช่
มันก็รู้สึกชื่นใจอะครับทุกคนมันกับแบบใจฟู่เนาะเราก็ลุ้นต่อไป ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถึงล้านวิวในวันแรกนะ
ที่สำคัญคือคุณพ่อในห้างทวีชัยท่านให้โอกาสแล้วก็เพื่อน
อยากให้เพื่ อนดีใจเพื่อน
แมนอยากให้เพื่อนแบบแต่เพื่อนก็บอกว่าอุ้ยกระแสดีมากเลยนะขอบคุณนะอะไรเงี้ยคือท่านเป็นคนที่ใจดีมากแล้วก็เอ็นดูเราทั้งสองคน
เมื่อวานก็ไป
ใช่
แล้วทีนี้ไปรับรางวัลใช่ไหมครับท่านก็ไปเจอตอนที่รับลงรถ ที่นี่กับสิให้เพื่อนย่างออกหนาแล้วก็แบบว่าคือผู้ใหญ่ระดับนั้นเนาะแกก็ยังรู้สึกแบบเกรงใจเราเนี่ยแหมก็รู้สึกแบบอยากทำให้ ท่านพ่อนายห้างทวีชัยนะครับจริงๆคือบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เนี่ยเป็นบริษัทสำหรับคนลูกทุ่งเลย เพลงลูกทุ่งนะครับคือท็อปไลน์ไดมอนด์เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดูแลศิลปินตั้งแต่รากหญ้าถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงผมก็อยากให้เพื่อนแบบ อยากให้เพื่อนดีใจภูมิใจใช่ไหมครับผมอายุท็อปไลน์มา7-8 ปีแล้ว นะครับ
ในมาแรง
พอมาแต่งงานมาคบกับแบนท่านคุณพ่อในห้างแกก็ แบบก็คือติดตามอยู่ตลอดแล้วงานแต่งก็ไป
ใช่คือพ่อ
เป็นประธานให้
ไปทั้งกลางวันและกลางคืนอะไรเงี้ย
ครับอยู่ทั้งวันแล้วที่นี่ตอนช่วงที่ผมสิตัดสินใจแบบ คือบริษัทก็ส่งเพลงไปให้ฟังนะฮะแต่ผมยังบ่ทันได้กล้าคุยกับแอนแบบกลัวเขาคืองานมันก็มีอยู่แล้วแล้วเวลามันก็มีน้อยแล้วที่นี่เพลงอ่ะซึ่งจริงๆเพลงอ่ะ คือ
ได้มาสักพักแล้วเขาไม่ยอมเปิดให้หนูฟังนะ
เรา ก็ทำเองได้ประมาณนี้นะทุกเทื่อกับเฮ็ดเองเสร็จผมก็ เราจะไป ถ้าสมมติว่าผมส่วนเขามาเฮ็ดกับท็อปไลน์เนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะโอเคหรือเปล่า แต่แอนมาสัมผัสคือบริษัทเขา ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรกับเราคือบริษัทเพิ่นประสบความสำเร็จมาแบบดังมาปั้นนักร้องแบบดังๆมาเยอะแยะแล้วแหละแต่ในความแบบ เมตตาแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ติดตามผมมาตั้งแต่คือตั้งวงปีแรกผมไปขอเข้าบริษัท เพราะว่า ในสมัยนั้นเนาะ
เขาเจ้าหรือข้าวเหนียว
ก็ ข้าวเหนียวได้
พ่อแม่นเจ้าขอเขาบริษัทไหม
โอ้ย ไปขอเขาบริษัทเพราะว่าห้องก็อยากเป็นวงหมอลำที่มีสังกัดเนาะ
เราไปขอเขาบริษัทเนาะ
โอ้ยขอคนละเขา ปั่นต่อไปนะครับทุกคนแต่ว่า เราก็ไม่ได้หวังว่ามันต้องหนึ่งในมาแรงหรอกครับขอให้เพลงนี้เป็นเพลงที่
แต่เราก็หวัง
ให้ทุกคนฟังตลอดให้ทุกคนฟังทุกวันแล้วไปที่ไหนก็ได้ยินเพลงนี้
ไม่หรอกให้เป็นเอกลักษณ์แอนบอยเนาะ
แล้ว ครับแล้วก็ให้ศิลปินทุกคนเอาไปร้องนะฮะร้องกันเยอะๆให้ศิลปินเอาไปใส่ประโยชน์ได้จังซี่ครับ มีความหวังว่ามันอยากให้เป็นแบบนั้น
กินอีกไหม
ไปตามตลาดนัดก็อยากได้ฟังเพลงนี้อยู่บนห้างก็อยากได้ยินเพลงนี้นะครับทุกคนต้องช่วยกันปั่น แต่ก็ยอมรับอยู่แบบแฟนคลับสู่อีหลี
ดวงกินอีกไหม ส้มตำครับพ่ออยากกินส้มตำ เมื่อวานพ่อก็กินส้มตำ
มือเว้นนี่กินขนมจีน
ตองทำไมมันยังไม่มากินเลยนี่
เร็วหน่อย
ฮะ
อันนี้ก็มาแป๊บเดียวเด้ทุกคน บอกวนเวลาปั่นวิวนะครับเดี๋ยวสิปล่อยให้ทุกคนไปปั่นต่อ
อันนี้อันปลาส้มค่ะ
ครับและทีนี้ก็เราไม่ได้หวังว่าที่หนึ่งในมาแรงเพราะตอนนี้บิ๊กพิงก็ปล่อยเพลงพร้อมเรา
แบ็คพิง
แบ็คพิง แบ็คพิงมาปล่อยเพลงพร้อมกันนะครับอันนั้นคือเฮา กับโบลูแหละนะครับอันนี้ก็ภูมิใจมากแล้ว5ในมาแรงเราก็ลุ้นกันต่อ
โอ้ย พี่ตอนเพลงแวบแวบอ่ะของหนูสูงสุดน่าจะเป็น3เนี่ยมาแรงหรือ5นี่แหละ อันนั้นคือที่สุดแล้วนะสำหรับหนูนะแต่อันนี้ยังมีโอกาสแบบ ไปต่อได้อีก
เพิ่งวันแรก
ใช่ แค่วันแรกเอง ป้าหอมปลาแดกวะ
ข่อยฟัง บ่ทันนอนอยู่พอ <laughs> ข่อยปั่นจนสิหากแล้ว
เพิ่นเริ่มมัน
ดีมันจะได้ร้องติดปากแล้วพอเวลาไปคอนเสิร์ตไปดูบอยกับแอนเวลาร้องก็ร้องไปพร้อมกัน
ใช่
นะครับไปแล้วสู่ต่อเด้อทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเติมพลังกันก่อนเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันที่ดอนหัวล่อชลบุรีครับ
ค่ะ อีกแล้ว